ถึงเพื่อนรัก นายอาจจะสงสัย ว่าทำไมฉันถึงทิ้งจดหมายไว้ให้นาย มันเพราะว่า เฮ้ย Gulab ฉันมาแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างอะจะบอกอะไรให้ เมื่อคืนฉันคิดถึงเรื่องการ์ดอีกใบออกแล้วนะ ฮะ นายเขียนอะไรอยู่อะ <laughs> เปล่าซะหน่อย เฮ้ย โอเค ช่างมัน มาเล่นกันเลยมา นายไม่ต้องมาเยี่ยมฉันทุกวันก็ได้นะ นายควรใส่ใจกับงานที่สถาบันมากกว่า เฮ้ย ไม่ต้องพูดเลย ฉันจะมาจนกว่านายจะหายนั่นแหละ อีกอย่างคนในสถาบันเขาเครียดกันจนฉันไม่อยากอยู่ เอ้า ตานายแล้ว Gulab นายไหวไหมเนี่ย <coughs> Garvipidam นายก็น่าจะรู้นี่ โรคเอเลซ่าของฉัน เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้น นายก็แค่ ต้องพักผ่อนอีกหน่อย <sighs> มันเพราะว่า นายเอาแต่ไม่ยอมรับเรื่องที่ฉันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว รู้ไหม เกมของเราสองคนน่ะ ในโรงพยาบาลตอนนี้คนเขาเริ่มฮิตแล้วนะ จริงเหรอ งั้นก็ดีนะสิ ใช่ และฉันก็สร้างอุปกรณ์ที่ช่วยให้คนสามารถหาผู้เล่นที่อยู่ใกล้ได้ด้วยนะ นี่ อันนี้ฉันให้นาย เผื่อว่าตอนฉันไม่อยู่แล้ว นายจะได้หาเพื่อนใหม่ได้
หยุดเลยนะ นายจะต้องหายดีได้ยินไหม
ไอ้ของแบบนี้ ฉันไม่เอาหรอก กล่องศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันให้นายไปในตอนนั้น คงโดนนายเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่ง เพราะงั้นนี่จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย อย่าโกรธที่ฉันเพิ่งจะมาให้นายตอนนี้ล่ะ นายจำได้ไหม ตอนเราเจอกันครั้งแรก นายเป็นเพียงคนเดียวที่ยังเป็นเพื่อนกับเด็กที่เป็นโรคเอเลซ่าอย่างฉัน ทีนี้เป็นตาฉันพานายไปรู้จักกับเพื่อนใหม่บ้างแล้วล่ะ แบบนี้ ฉันก็จะได้อยู่เคียงข้างนายต่อไป เพื่อนรัก